เล่นเล่นเล่นไปเลยไม่เป็นไรเราได้ยินเสียงในภายในเกมก็พอละ อยู่ในเกม Call of
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะกูจะเป็นนาซีไอ้เหี้ยมึงเจอนาซีไอ้สัตว์
นาซีก็มา นี่เออเออ stream stream
มึงเจอนา ซีไอ้เหี้ย
มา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 
คลิปอะไรแล้วนะ
คลิป Valorant
วาโลแรนต์อะไรนี่มันขอออฟไม่เหรอ
ไม่ใช่หยอกหยอก Call of Call
เดี๋ยวไอ้สัตว์กู
Call Call of Duty
กูจะเป็นนาซีไอ้เหี้ยมึงรู้จักไหมเลื่อยฮิตเลอร์ไอ้สัตว์
ไหน เย้ ไอยุ่น
อะไรพี่ผมเรียกตรง
เออ
มึงเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเล่นเล่นตามปกติที่มึงเคยเล่นกันนะเออให้มันได้ยินเสียงมึงด้วยเออมึงเล่นไปเลย
เออ เออแล้ว มึงก็พากดี
เออไม่เป็นไรมามา โอ้โห โอ้ โหดู ชนโคตรเฟี้ยวอะ มามาปะทะกับฝั่ง น้องแน็ก แน็กแน็กสะบัด
โอ้ยขาใครก็ขาวเออฮัลโหล
<laughs> มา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 โยนระเบิดไปสวย สวยครับนี่ไงจังหวะนี้ เราเราชื่อทีมอะไรนะโบบะโบบะตุนโบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อยู่กับเบนซ์ใช่ไหมเราอะ
อืม
ดูดิ รอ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  ไหนวะเจอไหมอุ้ยมันอุ้ยมันหลอยหลอยหลังแล้วเปล่าวะ
มัน มันยังไม่มา
เฮ้ย
เดี๋ยวออกออกไปไฟเลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนออกเถอะลุยลุยลุย สวย นี่ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาจ้วงกูไอ้สัตว์เลื่อยฮิตเลอร์กูไม่ทำงานเลย
<laughs> เย้ไอเรียนตายแล้วจังหวะนี้ครับ
สัตว์มึงเจอนาซีไอ้เหี้ยมึงรู้จักไหมเลื่อยฮิตเลอร์ไอ้สัตว์
ช่อง เฮ้ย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  มาดิมาดิอุ้ยเจ็บ
เฮ้ยไม่โดน ไอ้สัส
อุ้ยตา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 ย ช่องกาย ช่องกายปะทะกับช่องผมไม่ติดเกม แก๊ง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 ไม่ติดเกม
มึงอย่ามั่วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงปัญญาอ่อนนั่งพากอย่างเดียวไอ้ ไอ้สัตว์
<laughs> เรียกฮิมเลอร์
เดี๋ยวมึงเจอเลื่อยฮิตเลอร์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงได้รู้จักเลยเลื่อยฮิตเลอร์
มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยแต่ปืน skin ปืนสวยอยู่นะ
ทองเติมอ่ะ
สายเติม มาดิมาดิ เฮ้ย แป้ง
ไม่ออกมา
อุ้ย ใช้สมาธิในการเล่นอย่างมาก
เชี่ย
มึงเอาหมามาไหมนะไม่ได้เอาหมามาวะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้เอาหมามา
เชี่ย
กูยิงระเบิดมึงแตกกลางอากาศอ่ะ
<laughs>
โดนรถไม่แน่
ไอ้แน็กอยู่ข้างบนนี่
เดี๋ยวมึงเจอเลื่อยฮิตเลอร์ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยไอ้แน็กไอ้แน็ก อุ้ยใช่ไงเลื่อยเลื่อยอะไรนะ
เรื่อยฮิตเลอร์
เลื่อยฮิตเลอร์
เลยฮิตเลอร์คือเหี้ย
<laughs> เออมันคือ
มันซอยไวจัดแต่ damage มันเบา
มันคืออะไรวะเลื่อยฮิตเลอร์เนี่ย
มึงกำลังพูดถึงยุคนาซีอยู่เหรอวะ
เออ
เหี้ยดูไทยแลนด์ไหม
ก็ฮิตเลอร์อะ
เออกูไทยแลนด์แม่งแป้ง
เฮ้ยไม่ตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่
ฮิตเลอร์กูแม่งโคตรช้าไอ้เหี้ย
อ๋อกูตายเลย
<laughs> คือการตอบสนองช้ามาก
มีดีแต่ยิงไวไอ้เหี้ยอย่างอื่นแม่งกาก
ไปแล้วไปละสวยอุ้ยอุ๊ยนี่ไงสวยออกมาออกมาอุ้ยบวกบวกอุ้ยมันหนีวะ
กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอะดูดิ
เออเพิ่งข้ามไปสี่ตัวเองอะ
เออ
<laughs> เย้เย้ไอ้แน็กเอาเรื่อง
เบนซ์
ไอ้เบนไอ้เบนก็คมนะ
กูไม่ได้ทำอะไรเลย
มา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 หายไปไหนกันหมดวะเฮ้ยของกูเบ้งอุ้ย
เหี้ยไม่โดน โอ้โหแม่งเอ้ยมันกระตุกจังวะ
ข้อความเข้า
นั่นแหละบวกกับอัดคลิปด้วยไงมันเลยกระตุก
ใช่
เฮ้ยมันกูจะเห็น
หลอยหลอยแน่นอน
ไม่ไม่แม่งคิดว่าเราไม่รู้เว้ย
จริง
ไอสัตว์
<laughs> ไอเลนไอเลนอย่าบอกมึงโดนฆ่าไปจ้ะ
ไอ้เหี้ยกูต้องเปลี่ยนปืนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยปืนไฟ
เออ
ขอขอ
ขอขอ
ได้เก้า อุ้ยเล่นเยอะคุย
มึงได้กี่คะแนน
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ตาย
ไม่ต้องมาขิง
ไม่ได้ขิง
วะเนี่ย
กูจะทำเสร็จตั้งนานแล้วแล้วทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็มันมีเลขห้าล้านใช่ไหม
ได้ปืนมาใหม่ว่าอุ้ยอุ้ย
ยิงไม่ทะลุ
สวย
กาย
ฮะ
คนในชีวิตจริง
เลขเลข
สวย
มีตัวตายแล้วนะ
เลข เลขข้างหน้าใช่ไหมกูคำนวณถูกกันหมดแล้วแต่เลขแค่ผิด
มันคือเลื่อยอะไร
ใช่ไหมอย่างเขาให้
อ๋อ
เออ
เอาสามสิบเอากูต่ำกว่านั้นไงยี่สิบไง
กำลังพูดถึงเรื่องฮิตลงฮิตเลอร์อะไรกูงง
ฮิตลงฮิตเลย
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
ทำไมเอ้ย
เอ้ยเอ้ยอ้าวดับ
อย่าจังเลย
อ้าว
เล ย
โอเคโอ้โห
โอ้โหโคตรกระตุก โคตรแหลก
โอ้ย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 ไฟฟ้าไฟฟ้าช็อตตะกี้ภาพมันเป็นไงวะ
โคตรกากเลยเฮีย
โทรศัพท์ร้อนจีบอกเลย
โอ้โห
โอ้ปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะ
แม่งตายมันโดนปืนไฟมันโดนปืนไฟกูไปละ
เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เจอเรื่องฮิตเลอร์กูไอ้สัตว์
เรือฮิตเลอร์
กูต้องเอา perk ยิงทะลุมาแล้วว่ะไอ้เฮียยิงมันที่หาย
มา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 ต่อต่อต่อ
ว่าคนดูดูไม่ลื่นแน่เลยวะ
ลื่นลื่นเดี๋ยว
มันไม่ลื่นแม่งกระตุกอะนะ
กระตุกอ่ะนะต้องเอาไปปรับต้องเอาต้องไปปรับเฟรมอ่ะ
ดูดิ เออดูดิดูดิดูดิเห็นปะ
มึงเล่นแล้วมันกระตุกไหม
แน็กเพื่อนดูกูดิเพื่อนแน็ก
กระตุกดีเดียวเนี่ยเห็นปะ
แน็กดูกูเพื่อน เห็นแล้ว
เออว่ะมันกระตุกว่ะ
มึงจะขึ้นเสียงทำไม
คือเกมแม่งแบบใช้แบบเยอะนะ
ไอพีเอส
ใช่
กินข้อมูลด้วยโทรศัพท์ไม่ดีมันก็อ่านไม่ค่อยได้หรอก
แต่นี่ยังพอดี
โหอันนี้อันนี้อัดไปด้วยเล่นไปด้วยโหนี้ทำได้ขนาดนี้ก็แจ๋วแล้ว
แจ๋วละ
เออก็โทรศัพท์เก่ากว่านี้นะมึง
ไป part เดียวพอ
เออ
ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอใครวะน่าตะเกีย
อุ้ยอีหน้าหีกูกำลังสับมีดเลยสัตว์
มาใหม่มาต่อ เราอย่าเพิ่งยอมแพ้ว่ะ แป้ง
นี่ไงโดนหนึ่งตัว
แตก
กูเปลี่ยนปืนละไอ้สัตว์กูไม่ทนละเล่นปืนเนี้ย
<laughs> ปืนอะไรเพื่อน
เรือฮิตเลอร์
เรือหินเลย ปกติมึงเล่นปืนอะไรเพื่อน
กูเล่นปืนคู่
เบนซ์มันอยู่ตรงนอกเบนซ์
อุ้ยเหี้ยใครยิงปืนไฟกันน่ะ
ไม่มันเป็นระเบิด
ระเบิดไฟอุ้ยแป้งแตกรอรอรอเหยื่อเข้ามาในถ้ำ
นี่ไง รอยเหยื่อลูกหมู
อุ้ย สวย สวย
อุ้ยอ้าวเฮีย
อุ้ยออกมาจากตอนไหนวะ
ไม่กูเห็นแล้วเว้ยแต่แบบ
เฮ้ยเฮ้ย ได้ขนาดนี้ก็เอาแล้วเนาะ
โหได้ขนาดนี้ก็เอาแล้วละ
เออ ไม่เป็นไร
รอรอรอ
มันจะออกมาไหมมึงว่ามันออกมามึงมาไหม
ถ้ามันออกมาก็โดนกู
ซ้ายขวาซ้ายขวา เอาเรื่อง
เอาเรื่องเฮียอะไร
สวย ปาดหัว ทุกคนทุกคนดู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 จังหวะช็อตนี้นะนี่นี่ อุ้ยโอ้โห เอาเอาเอาอุ้ยอุ้ยหนีสวย
<laughs>
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวไอไอเลไอเลเป็นเด็กขี้แขนแล้วมึงระวังไอ้ผม เอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยพันอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
กระตุกกระตุกจัด กระตุกจัด
ไปร้อง
มันเกี่ยวกับเน็ตด้วยเนาะ
สวย ไม่เน็ตอะไม่เท่าไหร่แต่แบบมันก็ตกงี้อยู่แล้วเพราะว่า เพราะละเวลาคลิปไง
ใช่ กินพื้นที่อยู่แล้ว
เออ
เอ๊ะ มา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 ตั้งตั้งฐานตั้ง
มันอยู่มันอยู่นอกมันอยู่นอก
เฮ้ยเฮ้ยเห็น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 
โอ้ยเฮียมันไปฝั่งนู้นแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันยิงกูมันยิงกู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะล่อแต่มือใครวะ เป้งโอ้โห
โอ้โห ปืนไฟ
ปืนไฟค่ะ มามา
ไอ้นรก
อีนรกส่งมาเกิด มึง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 
เฮ้ยใจเย็นเย็นเย็น
เออไปมือมืออย่า
นี่
เออ
ระยะมันไกลกว่ากู
ใช่เหรอ
เออและ
เล่นหอก โอ้มันไปแล้ว
หอกสตาโลหะเออเนี่ยก็มึงเล่นหอกอยู่เนี่ย
ใช่กันน่ะ ไม่มันถึงกูอ่ะกูเล่น
ไม่ใช่ไง
โอ้ยเฮียไม่โดนนี่ไง
ตายอุ้ยไม่โดนสวยตายโดนแทง
นี่
ของมึงของมึงสั้นกว่าไหม
ของกูมันเป็นกระบี่กระบองอะ
กระบี่กระบองมันเล็กอยู่แล้ว
เออมันเล็กกว่ากระบี่กระบองอะ
ทำอะไรไม่ค่อยจะได้หรอก
หอกมันยาวเนาะช่วงนี้นึงก็โดนละ
ไม่แค่ระยะแบบไกลกว่าหน่อยก็โดนละ
ตอนนี้มึงเล่นปืนอะไรอยู่เพื่อน